สิ้นสุดการรอคอยนะครับผมวันนี้ก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะครับ นี่เลยนะ เสร็จเป็นที่เรียบร้อยวันนี้น่าจะ ได้กลับบ้านนะครับสำหรับคันนี้นะ นี่เลย แจมๆนะครับ โอ้รถใหม่มองยังไงก็สวย เดี๋ยวพามาดูงานนะครับผม นี่ก็ ที่ล็อกนะครับ จะประมาณนี้ ตัวนี้เป็นไม้ยูคานะครับผมเจ้าของเอามาเองนะครับ แข็งนะครับไม้ยูคาเห็นแต่ว่าเป็นไม้เบญจพรรณนะครับ แข็ง แล้วก็ตัวนี้เหล็กวิ่งบนนะครับหนึ่งเส้น สองข้างนะครับหน้าหลังด้วยนะครับนี่เลย บานพับดำตัวล็อกดำ ข้างในเป็นสีชมพูมุกม่วงนะครับ ชมพูมุกม่วงเอ๊ะมุกม่วงหรือมุกฟ้านะ แจมๆล้อ ฟาสนะครับ นี่เลย ก็ตัวนี้นะครับถ้า มีคนถามนะครับว่าคันหนึ่งตกไปกี่บาทนะครับก็ คันหนึ่งนี่ก็อยู่ประมาณ 50,000 บาทนะครับผม 50,000 บาทก็ได้ไปแบบสภาพนี้เลยนะครับ ได้ไปแบบนี้เลยนะครับ มี หลักๆนะครับผมก็ คอลากนะครับผมแกนใหญ่2 นิ้วนะครับ เดี๋ยวพามาดู เหล็กแผ่นหน้าสีหนา9 มิลนะครับ หนาๆเลยนะครับ9 มิลแผ่น4 นิ้วนะครับ มีบูทให้หัวอัดจระบีให้นะครับตัวหลังมี น็อตนะครับถอดเปลี่ยนได้นะครับเวลาอันนี้ทำมาให้เพื่อแก้ไขได้นะครับมันจะง่ายนะครับ ถอดออกตัวนี้แกน2 นิ้วนะครับผมใหญ่มากบูทใหม่ นะครับ ประมาณนี้นะครับ เบรกนะครับ เบรกหลัง ถ้าไม่มีเบรกหลังนี่ 45,000 นะครับมีเบรกหลัง 50,000 ตัวนี้มีเบรกหลังนะครับ ตัวนี้เป็นงานไม้เดี๋ยวจะมีงานเหล็กอีก2 คันนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันงานเหล็กนะครับ มาดูรายละเอียดกันก่อนนะครับนี่เลย การเก็บงานนะครับ มัน จริงๆต้องมาดูใกล้ๆนะครับเห็นแต่ว่ารถนี้ถ้าทำแบบมันต้องเก็บงานเยอะนะครับ มันจะสวยต้องมีเหลี่ยมมีเว้ามีโค้งนะครับ นี่นะ ตัวนี้นะครับต้องเสมอนะครับหน้าหลังนะครับบางคนทำมาไม่เสมอนะครับนี่เลย ก็จะประมาณนี้นะครับ การเก็บงานนะครับ นี่ มันต้องดูใกล้ๆนะครับผมมันถึงจะสวย แล้วก็ข้างนะครับบางคนนี่นะ มันถ้าทำเองมันก็ทำได้นะครับแต่ว่าการเก็บงานคือถ้าเรา ตั้งองศา วัดระดับน้ำไม่สวยมัน จะทำได้ไม่สวยนะครับ อย่างตัวนี้นะมาดูนะครับผมเหลี่ยมนะครับ ดูนะครับผม วิ่งมาเท่ากันทั้งแผ่นบางใบกับแผ่นบนนี่มันจะวิ่งเท่ากันเลยนะครับเท่ากันมา นี่นะครับเหลี่ยมเก็บมุมนะครับ นี่นะ ตัวนี้เท่ากันนะครับผม บนล่างนะครับบนล่างเท่ากันนะครับถ้าต่างก็ต่างจะไม่เยอะเท่าไหร่นะครับ นี่ คือถ้าออกไปอูออกไปวันแรกนี่ยังไงก็คือ เท่านะครับไม่เท่าก็เกือบเท่านะครับก็จะประมาณนี้นะครับมันจะ นี่เลยนะ บางใบนะครับมันจะเสมอนะครับ สวยๆ ถ้าเก็บงานไม่ดีในรถทำสวยถ้าเก็บงานไม่ดีมันก็จะดูแบบไม่สวยนะครับ มาดูอีกฝั่งหนึ่งนะครับเหมือนกันนะครับ นี่นะ คันเดียวกันเก็บงานได้เหมือนกันนะครับ นี่ ตัวนี้ตัวบนเหล็ก สามเส้นสามเส้น ข้างล่างแผ่นใหญ่แผ่นหนึ่งนะครับแล้วก็บางใบ เหลือยังไม่ทำความสะอาดบางฝุ่นนะครับ นี่ฝั่งนี้ก็ออกข้างละนิดนะครับออกข้างละนิดรอออกข้างละนิดนะครับ แจม ล้อนะครับ นี่ ตัวนี้เจ้าของหาของมาเองนะครับก็ตัวนี้ช่างคิดแค่ค่าแรงนะครับแล้วก็ค่าอุปกรณ์บางส่วนที่ เอาที่อูนะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ แต่ดูแบบจะใหญ่ๆอ้วนๆนะครับตัวนี้น่าจะสูงประมาณ37หรือเปล่านะครับผมมีตลับเม็ดไหม สูง ล้อนี่สวยนะครับนี่เลย ของใหม่ก็อย่างนี้นะครับผมเสร็จไปก็ใหม่ๆก็จะสวยๆหน่อยนะครับแล้วก็ อยู่ที่เจ้าของดูแลแล้วนะครับ นี่ ตอนนี้ก็มีอยู่ คันนี้คันหนึ่ง ขึ้นใหม่อีกคันหนึ่งแล้วก็จะไปเอามาอีกคันหนึ่งนะครับ เดี๋ยวส่งตัวนี้ก่อน นี่นะครับก็ใครสนใจก็จะได้ไปประมาณนี้เลยนะครับผม ตัวนี้มีเบรกหลังจะอยู่ที่ 50,000 บาทนะครับงานก็จะประมาณนี้เนียนๆนะครับ นี่นะ ถ้าเป็นช่วงล่างนี่จะแพงนะครับผม ช่วงล่างถ้าทำช่วงล่างแบบปูพื้นนี่ช่วงบนจะไม่แพงถ้าช่วงล่างนะครับบางคนถามว่าทำไมช่วงล่างถึงแพงนะเดี๋ยวผมจะมาเล่าให้ฟัง แหนบ 2,000 เบรก แหนบ 2,000 เพลาเบรกเพลาแล้วก็ชุดเบรกนี่ก็ประมาณ 6,000 แม็กอีก 4,000 5,000 นะครับมันก็จะกินไป10,000แล้วนะครับ แล้วก็ไหนจะ เหล็กรางเหล็กถักคอลากนะครับมันกินไปแค่ช่วงล่างนี้มันกินไปหลายบาทนะครับผม 20,000 ไม่อยู่นะครับเฉพาะช่วงล่างนี้ ยังไม่ปูพื้นถ้าตรงปูพื้นไปอีกก็โอ้ หมดเยอะนะครับมันเลยอันนี้ไง แล้วก็อยู่กับ เราหาของมาได้เองด้วยนะครับถ้าของเก่าเรามีมันก็ประหยัดไปเยอะนะครับแต่ถ้าไม่มีถ้าไปซื้อใหม่ก็อยู่ประมาณที่ผมบอกนี่แหละ ถ้ายังไม่เอา เบรกหลังนะครับ เพลา 3,000 เพลา 3,000 แหนบ 2,000 ล้อ 4,000 5,000 นะครับล้อแม็กนะมันก็อยู่ประมาณนี้นะครับมันก็แค่สามอย่างนี่แหละยังไม่รวมสแลกตรงเตงยูโวนนะครับ ยังไม่รวมไปนะครับมันก็โอ้มันกินไป10,000 กว่าแล้วไหนจะเหล็กนะครับเหล็กรางหน้าสามเส้นเหล็กหน้าสองไว้ถักอีก เหล็กรองอีกนะครับ คอลากอีกโอ้เยอะนะครับ มันเลยแพงนะแต่ว่าชุดบนนี่มันก็มี บานพับก็ประมาณ1,000 กว่าบาท บานพับตัวล็อก นะครับแล้วก็สีประมาณ1,000 กว่าบาท แล้วก็ไม้นะครับ แล้วก็น็อต หมดจะไม่เยอะเท่าช่วงล่างนะครับ แต่ถ้าทำก็ทำช่วงล่างไว้ก่อนก็ได้นะครับไว้มีเงินค่อยขึ้นช่วงบนเอา ก็จะประมาณนี้นะเดี๋ยววันนี้เจ้าของเอารถมานะครับผม นี่บังฝุ่นก็อยู่ประมาณ 2,000 นะครับ ทำฝุ่น ถ้าทำรถทรงนี้มันต้องมีบังฝุ่นนะครับมันถึงจะสวยแต่ถ้าไม่มีแล้วมันดูแบบยังไงไม่รู้นะ เอาแบบพอดีพอดีนะครับ นี่เลยออกข้างละนิดนะครับ ก็โอเคนะครับผมคลิปนี้ก็ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้นะครับขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมนะครับผม ถ้าชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับผมสวัสดีครับ